โอเคครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามชมเพจ Drawing Code อยู่นะครับ รวมไปถึงห้องเรียนของ Revit VIP ด้วยนะวันนี้ มีคำถามของสิทธิ์ที่สงสัยนะคุณช้างนะ ถามผมเข้ามาใน Revit VIP นะครับ อันนี้ เป็นคำถามที่ดีนะ ไม่ค่อยมีคนถามผมเรื่องนี้นะ เรื่อง RPC อ่ะนะครับ บน Revit เหตุผลเพราะว่าต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน ด้วยนวัตกรรมของเทคโนโลยีณวันนี้ มันมี rendering นะครับ ที่เป็นลักษณะของ real time rendering เนี่ยแล้ว object เหล่านี้มันก็ถูกเสิร์ฟให้บนตัวของโปรแกรมเหล่านั้นด้วยครับ อย่างเช่น มันจะมี Enscape มี Twinmotion มีLumion หรือ Lumion ที่เขาเรียกกันนะครับนะซึ่งเหล่านี้มันมี Object พวกนี้ support ให้อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้น ในระยะหลังๆเนี่ยคนก็เลยมักจะนิยม ไปใช้ไฟล์คนสัตว์สิ่งของเนี่ยที่โปรแกรม Rendering ของ เจ้าที่เขาผลิตหรือใช้อยู่เลยนะครับ จะไม่ค่อยใช้ RPC เท่าไหร่นะ แต่จริงๆแล้ว RPC มันใช้งานง่ายนะ แล้วโดยตัวส่วนตัวเองผมก็เป็นคนชอบใช้ RPC อันนี้ผมพูดเลยถ้าเป็นงานแบบเนี่ย หรืออยู่ในช่วง Presentation ผมใช้ RPC เลยนะครับ ข้อดีของ RPC คือมันเบานะมันเบาแล้วก็ การทำงานเนี่ยมันได้ 2D ด้วย มันได้เส้นด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่าง RPC ที่มีอยู่ในตัวของ Revit เนี่ย ก็จะไปอยู่ในรูปแบบของกลุ่ม Site Component ทั้งหมดเลยนะครับนะก็จะมีตั้งแต่คนสัตว์สิ่งของเนี่ยอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยครับนะฮะเราลองเลือกคนก่อนนะ ผมเลือกคนมา1คนก่อน วางลงไปนะครับ เราเห็นว่าเราปรับมุมมองเนี่ย realistic เนี่ยมันจะ show up เป็นรูปคนทันทีเลยเห็นไหม ครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราปรับเป็นรูปแบบของconstant color นะครับหรือเป็นรูปแบบที่เป็นลักษณะของตัว hidden line เนี่ยนะมันก็จะได้รูปแบบของงาน 2D เห็นไหมครับ เนี่ยได้ 2D มาด้วย นะครับ แล้วคราวนี้ไอตัวของ RPC เหล่านี้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเดี๋ยวผมขอปรับไปที่ตัวของ Realistic ก่อนนะครับ เราจะเห็นว่า กลุ่มหรือมุมมองทางสายตาเนี่ยมันจะถูกปรับนะครับ ถูกปรับให้ รูปแบบของ การมองตัว Object เนี่ยเป็นไปตามมุมมองที่เราหมุนด้วยเห็นไหม RPC มันจะทำหน้าที่ ปรับมุมมองให้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ หันเวลาเราหมุนไปข้างหลังเนี่ย มันก็จะเหมือนกับเรามองไปข้างหลังจริง ๆ นะครับเนาะ ที่สำคัญเลย RPC มันมี option อยู่นะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีเนี่ย เวลาเราใช้ option RPC เนี่ย RPC เนี่ยจะมี option อยู่ด้านล่างครับ อย่างเช่น ถ้าเราใช้กลุ่มของ RPC Mail นะ RPC Mail จะมี option ให้เลือกนะครับ ตั้งแต่ชื่อคนที่เป็น Alex นะ เดี๋ยวผมขอปรับเป็น ตัวของ Realistic ก่อนนะครับ Realistic นะครับ Alex นี่จะเป็น Chinese นะ จริงๆ แล้วก็จะเป็นคนแบบกึ่งๆเอเชียนะครับ จริงๆ แล้วเรา Copy ออกมาก่อน นะ มันสามารถสร้าง option ได้หลายคนเลยนะฮะ เกือบสี่คนอยู่ นะครับ RPC ครับ Option Alex เป็น Devian นะ Dewey หรือ Devin ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนใส่สูทละ เป็นฝรั่งใส่สูทนะครับ อีก option หนึ่งจะเป็น J นะ J นี่เป็นคนเอเชีย คน Chinese นะ จีนนะครับ เป็นนักธุรกิจนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับเป็น เลออนนะ เป็นชาว อเมริกันแอฟริกันนะครับเนาะก็จะได้ เขาเรียกว่า กราฟิกนะครับที่สวยๆนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันมันเป็น 2D ไปด้วยในตัวนะ เวลาเราปรับมุมมองเนี่ย นะครับ จาก ตัว realistic เนี่ยให้เป็น 2D เนี่ยเราปรับ hidden line ก็ได้ 2D ไปด้วยนะเห็นไหม ลายเส้นก็จะเป็นไปตามกราฟิกเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ดีมากๆนะผมใช้บ่อยมากนะครับ ผมใช้บ่อยมาก คราวนี้เรามาดูกันอีกครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Revit เองก็มี option นะ จริงๆแล้วคนเหล่านี้เนี่ยมันมี Object เยอะมากเลยนะครับ มันไม่ได้มีแค่4 option เราสามารถที่จะปรับปรุงหรือเพิ่มเติมนะครับ จากตัวของ Family ที่ชื่อว่า RPC ได้นะ ใน Revit เนี่ยเวลาเราเข้าไปใน RPC นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปก่อนนะ ไปที่ New นะครับ ไปที่ Family มันจะมี template ที่ชื่อว่า RPC Family เห็นไหม กด Open ครับ RPC Family เนี่ย มันจะอยู่ในหมวดของ Entourage นะครับ ซึ่งไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันถึงเข้าไปอยู่ใน Site Component ได้นะ เพราะกลุ่มงานมันคือ Entourage นะครับ เพราะนั้นมันก็จะถูกเวลาโหลด into เข้าไป ในโปรเจกต์เนี่ย มันจะถูกจัด category ไปที่ Entourage นะครับ คราวนี้ ดูตัว 3D นิดนึงครับ 3D default ที่เป็น RPC เนี่ยนะครับ จริงๆแล้ว Revit ไม่ได้สร้างมันขึ้นมาเองนะครับ มันเป็น plugin ที่ถูก เหมือนกับ insert เข้ามาแทรกเข้ามานะครับ เพื่อ ทำการให้เราทดลองใช้นั่นเองว่าง่ายๆก็จะมีมาให้ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับวิธีการก็ยังสามารถใช้งานกันได้อยู่นะครับ เราสามารถ change รูปแบบของงานต่างๆได้นะ อย่างอันนี้เขาจะมี default ของ J มาให้ดูนะครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่ J อันนี้อาจจะเป็น Alex นะครับเนี่ยชื่อมันจะบอกอยู่ rendering appearance เป็น Alex อยู่นะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมนะครับ เราปรับ none ตรงนี้เลย นะครับ พอเราคลิกเข้าไปที่ตัวของ RPC เนี่ย มันจะมี option ข้างในครับ ให้ปรับเป็นผู้หญิงก็ได้ เห็นไหม มีอะไรอีกอ่ะ มีลิซ่า มีติน่านะครับ ตินา อันนี้ตินานะ หรือ จะปรับเป็นกลุ่มของ อย่างอื่นนะครับ เช่น คนสัตว์สิ่งของต้นไม้มีหมดเลยนะครับ จริงๆแล้วเขาแยก category มาให้เราแล้วล่ะนะครับ ถ้าเราไปหาใน Site Component เราก็จะเห็นว่า ตัว RPC เหล่านี้มันถูก set up ไว้แล้วนะครับ มันถูก set up ไว้ให้แล้ว เดี๋ยวผมจะลองเอาเป็นรถมานะครับ นะปรับเป็นรถ ก็ปรับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการ Object ที่มากกว่าที่ Revit มีนะครับ เราอาจจะต้องไปใช้ปลั๊กอินตัวหนึ่งที่ชื่อว่า RPC นะครับ เป็นของค่าย ArchVision RPC Entourage Starter Pack นะครับ ซึ่งในนี้มันก็จะมี อะไรให้บ้าง มีพวกต้นไม้นะครับเนาะต่างๆที่มากกว่า default ที่ Revit มีนะครับ มีรถนะครับ component รถต่างๆนะเยอะพอสมควรและโดยเฉพาะคนคนนี้เยอะมาก เกือบ300 object ได้นะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลด try ใช้ได้ฟรีนะครับtry มันน่าจะใช้ได้ ถ้าผมดูจากตรงนี้ ก็น่าจะ ฟรีไปถึง ประมาณเดือนหนึ่งนะ30 วัน อาจจะ 15 วันนะครับ อาจจะ 15 วัน อันนี้มันเป็นเวลาอัปเดต last update ล่าสุดนะครับ ก็คือ 822 ปี 2018 นะ เป็นเวอร์ชัน24.13.0 นะครับ อันนี้เขาให้ใช้ได้กี่วันเอ่ย Family Detail Warehouse อันนี้น่าจะไม่ได้ระบุนะครับ แต่คิดว่าโดยมาตรฐานถ้าเป็นตัว try เนี่ย มันจะอยู่ได้ราวๆประมาณ 30 วันนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ 30 วันนะครับ ก็เพียงพอแล้วต่อการที่เราจะโหลด Object เก็บไว้ใน Revit นะครับ แล้วก็ค่อยมา Ctrl C Ctrl V เอานะ เพราะจริงๆเราไฟล์พวกนี้เนี่ย ถ้าเราใช้แล้วนะครับ เรา Ctrl C Ctrl V สุดท้ายมันอัพอยู่ติดกับตัวงานของเรานะครับ Ctrl V กันมาครับแล้วผมโหลด into project เข้าไปในงานนะครับปึ๊บเนี่ยคือ RPC มันติดอยู่ในโปรเจกต์เลยครับ จาก Ctrl C Ctrl V ข้ามไฟล์ก็ได้เนี่ย เหมือนกันนะครับดังนั้นมันก็เพียงพอต่อการที่เราจะ เอา Object บางอย่างมาใช้งานนะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะ ชื่อนี้นะครับ ArchVision RPC Entourage นะครับ Starter Pack นะครับ ถามว่าถ้าซื้อ ก็ลองไปติดต่อที่เว็บไซต์เขาดูนะครับเนี่ย www.archvision.com นะครับ ผมว่าก็ไม่น่ากี่ตังค์นะ ลองเข้าไปดูก็ได้นะครับ ลองไปดูซิเป็นยังไง โอเค เข้ามาแล้วนะครับ เนี่ยก็จะเป็น Object ต่างๆ เยอะพอสมควรเลยนะ ลอง สมัคร Regis นะครับ แล้วก็ ทำการ เช็คดูราคาเขาก็ได้นะ Shop Now ลอง Shop Now ดู ว่ามันมีอะไรให้ซื้อบ้าง ผมว่าตัวไม่กี่ตังค์นะครับ ไอตัวแพ็คที่ใช้นี่ถือว่าเป็นตัวพื้นฐานนะ จริงๆ แล้วมันมีโมเดลแบบเจ๋งๆ อีกเยอะเลยนะครับ ออกมา support V-Ray ด้วย นะครับ ดีมากนะ เราไปดู store หน่อยนะครับ RPC กลุ่มของ ArchVision All Access มีอะไรบ้าง อ๋อ อันนี้คือเหมือนกับให้เช่าเป็นรายปีนะ 250 เหรียญนะ ต่อปีนะครับ กี่พันเนี่ย เช็คก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะ <laughs> ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะฮะ 250 เหรียญเนาะ 250 เหรียญ คูณ ตอนนี้มันบาทละเท่าไหร่นะ ตีเป็น 37 แล้วกัน ก็ราวๆประมาณ 9,250 บาท 1 ปีไม่อั้นนะครับ มีอะไรบ้างล่ะ เราไปดูกันไหมนะครับ ไปดูกันหน่อย Family and Detail Warehouse นะครับ กลุ่ม Photo Realistic Content หรือ RPC อ่าฮะ ถ้าดาวน์โหลดจะต้องไปรีจีสนะ ดู Product หน่อย แต่ถ้าเกิดคิดว่าเราทำงานนะครับ มันก็น่าสนใจนะ ถ้าเราทำงานแบบ เป็นสเกลที่เป็นทางการนะครับ ผมว่ามันน่าสนใจเลย ดู RPC พวกนี้ดู พวกนี้ทำงานที่เครื่องมันเบามากฮะ มันทำให้เราไม่ต้องไป concentrate เกี่ยวกับเรื่องการ set object ละ ทุกอย่างมันเป็น photo realistic หมดเลย ลงตัวอย่างภาพเลย คมกิฟ ขอดูรูปหน่อยเมื่อสักครู่นะครับ แหม นี่แหละครับ RPC ไอ้พวกนี้ RPC หมดเลยนะครับเนี่ยที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ย <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นภาพมันจะค่อนข้าง realistic มากนะครับ แล้วก็เบาทำงานง่ายนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะ แต่เดี๋ยวนี้พวกนี้ผมว่ามันมี real time rendering support ค่อนข้างเยอะ แล้วฟรีด้วยสินะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ตอบโจทย์นะสำหรับคนที่ใช้ real time rendering อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างเป็นงานเขียนแบบหรือว่า เป็นงานทำ 3D ที่เราต้องการ 2D ด้วยเนี่ยนะครับ ผมว่าจริงๆแล้ว RPC ที่มันมีอยู่ใน default เนี่ย เพียงพอและตอบโจทย์แล้วครับนะ คนสัตว์สิ่งของเนี่ยมีให้เลือกเยอะเลยฮะ เพียบเลยนะครับ เนาะก็ลองเลือกใช้ได้ นะครับ เห็นไหม คือของเล่นเยอะของเล่นเยอะมากนะครับนะลองไปเล่นดูครับ สะดวกครับ โอเคครับ ก็หวังว่าน่าจะถูกใจกันนะครับ ก็ลองไปปรับเล่นกันดูในหลักการมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะฮะเข้าไปที่ Family นะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยน Change Setup ดูนะครับ จากนั้นก็ save แล้วก็โหลด into Project เข้ามาเท่านั้นเองนะครับ same same โอเคครับสำหรับ EP นี้ประมาณนี้ครับ 12 นาทีหน่อยๆ โอเคครับ สวัสดีครับ